สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชพัก Channel ค่ะ วันนี้นิดจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ มาถึงนะคะเราก็จะตรงดิ่งไปเช่าจักรยานก่อนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆค่ะ ปั่นจักรยานเนี่ยน่าจะสนุกกว่าเดินแน่นอน จักรยานเช่าคันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ทุกคนราคาก็หารกับเพื่อนนะคะ ก็ตกคนละ หกสิบ บาท ส่วนค่าเข้าอุทยานที่นี่ค่ะ คนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ค่าจักรยานคันละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้พวกเราก็กำลังปั่นจักรยานเข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศวันนี้นะคะ คือไม่ร้อนเลย คือโชคดีมากๆค่ะ อ้าวแล้วที่นี่เขาก็มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะคะ ทุกคนราคาก็แพงกว่านิดหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่อยากเหงื่อออกเนี่ยนิดก็แนะนำให้เช่ารถกอล์ฟนะคะ เพราะว่านิดเนี่ยปั่นจนเหงื่อซกเลยค่ะ ปั่นเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับป้ายบอกทางที่จะพาพวกเราไปยังวัดต่างๆค่ะ ทุกคนเชื่อไหมที่นี่ใหญ่มาก มีโบราณสถานถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แห่งเลยค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ยังเป็นมรดกโลกอีกด้วยค่ะ ทุกคนที่รับรองโดยยูเนสโกเลยทุกคน คือมันน่าภูมิใจแล้วก็น่ามาศึกษาประวัติศาสตร์มากๆค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็จอดจักรยานมาแวะกันที่วัดตะพังเงินค่ะทุกคน วัดตะพังเงินก็ยังคงเหลือกลิ่นอายของประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากเลย
นี่นะคะก็คือ วัด วัดอะไรนะ วัดสีชุ่ม วัดสีชุ่มค่ะ ใช่ปะวะ
หลังจากที่เราปั่นจักรยานจนเหนื่อยหมดแรงเหงื่อโซกกันแล้วนะคะ เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกันค่ะ มาจังหวัดสุโขทัยไม่กินได้ไง ก็ชื่อมันคือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ก็ไปชิมกันเลยค่ะทุกคน ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มาทุกอย่าง สรุปก็คือ อร่อยค่ะ